รู้หรือไม่ว่าคนที่มีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีเส้นลายมือที่ เส้นใจลากลงร่องนิ้วดังนี้ครับ นี่ สังเกตด่วนครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ความรักไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ คือเส้นตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าเส้นใจ ถ้าเกิดว่ามันลากลงนะครับ ใน ตรงนี้ก็คือร่องนิ้วกลางอ่าร่องนิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางนะครับ แล้วก็ร่องนิ้วก้อยนะครับ มันจะแตกแขนงมาจากตรงไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าปรากฏว่ามันไปลง นะครับ คุณจะมีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จครับ วิธีการแก้ไข นะ ถ้ามันเป็นจริงอาจารย์ว่านะ โอ้โห คบใครมา คือเราให้ใจเขาอะแล้วมันก็ไม่โอเค ไม่อะไรเลย วันนี้ผมอาจารย์เอกธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับ หรือว่าสินแสรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์นะครับ มี มีคำตอบ มีคำแนะนำให้ทุกๆท่านนะครับ คือคนที่มีเส้นลายมือแนวๆนี้นะครับ จะแตกแขนงมายังไงก็แล้วแต่ หรือว่าบางทีนะ มัน มัน มันมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแตกแยกเอาอย่างเงี้ยนะ หรือมันจะเป็นฝอยๆ ฝอยๆ แล้วก็มีเส้นหักโค้งลงอย่างเงี้ย ได้หมดอะนะครับ เขาเรียกว่าเส้นใจเนี่ย ลงเส้น เขาเรียกว่า มันเป็นเส้นหมดเปลือง ผิดหวัง เสียหายนะครับเขาล่องนิ้วเนี่ยคือมันเขาเรียกว่าในศาสตร์วิชาลายมือบอกมันไม่โอเคทั้งสิ้น ทีนี้พูดไปแล้ว ถ้าชีวิตคุณ ความรักไม่ประสบความสำเร็จเลย ให้ใจไปอะไรไปแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอ่ะ หรือว่าเปลี่ยนแฟนอยู่เรื่อยนะครับ ที่เปลี่ยนไม่ใช่ว่าเราเจ้าชู้หรืออะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้คนที่ไม่ค่อยโอเคกับเรา นะครับ วิธีการแก้ไขในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านว่า ให้เราเนี่ยหมั่นเพียรนะครับ หมั่นเพียรทำบุญกับสุนัขจรจัดบ่อยๆนะครับ ทำบุญกับ พวกเด็กกำพร้าบ่อยๆ เพราะเด็กกำพร้าต้องการความรักอย่างมาก ส่วนสุนัขจรจัดก็เช่นกัน หรือว่าหมาแมวจรจัดเนี่ยคุณทำบุญได้เลย นะ แต่ว่าให้เน้นเรื่องของหมาให้มาก เพราะว่าหมาเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีความจงรักภักดี นะครับ แล้วก็หลักวิชาอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าทำบุญเป็นช้อนนะครับ ทำบุญช้อนเป็นช้อนบ่อยๆ ก็จะช่วยเสริมในเรื่องความรัก เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าของคู่ๆนะจะช่วยเสริมเรื่องความรัก อีกเรื่องหนึ่งครับ ทางด้านกรรมเขาบอกสิ่งที่คุณไม่ควรทำเลย คือเวลาที่คุณมีความรัก คุณห้ามคบกิ๊ก หรือห้ามแอบคุยกับใคร เพราะกรรมมันจะเล่นงานคุณอย่างหนัก เพราะว่าคุณเองเป็นคนทำกรรมเรื่องความรักไม่ขึ้น เพราะคุณมีชะตากรรมที่ถูกกำหนดมาแล้วว่าให้เป็นความรักที่ไม่สมหวัง เมื่อคุณแอบคุยแอบคบ เจ้ากรรมนายเวรจะเล่นคุณอย่างหนักหน่วง ทำให้ความรักครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ